ຈັບແລ້ວ ແມ່ບ້ານຊາວລາວ ฆ่าโหดนายจ้าง อดีตครูเกษียณวัย 79 ปี ข่าวสดได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ สน.บึงกุ่ม ได้รับการยืนยันว่าจับกุมตัวได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปกส. แขวงจำปาสัก ได้สั่งปิดข่าว และยังสั่งห้ามประชาชนในพื้นที่บ้านหนองหอ เมืองจำปาสัก แขวงจำปาสัก ให้ข้อมูลข่าวสารกับสื่อสังคมออนไลน์ เกี่ยวกับกรณีของนางบัว ศรีหาวงศ์ หรือจูน แม่บ้านชาวลาว อายุ 25 ปี ผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้มีดปาดคอ นางสมสวาท ส่องสัมพันธ์ อายุ 79 ปี หรือป้าหมู ข้าราชการครูเกษียณ ซึ่งทำให้ใบหน้าของผู้ตายเสียหาย และมีบาดแผลสาหัสทั่วร่างกาย เหตุเกิดที่บ้านพักย่านนวมินทร์ 70 ซอย 11 ถึง 11 ถนนคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะหลบหนีกลับไปยังประเทศลาว ในเบื้องต้นเชื่อว่านางบัวไม่พอใจที่ถูกไล่ออก เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่ สน.บึงกุ่ม เมื่อวันที่ 21 มกราคม ตามที่ได้มีการรายงานไปก่อนหน้านี้ ที่มาจาก สน.บึงกุ่ม ตำรวจเร่งล่าตัวฆาตกรสุดโหด ฆาตกรรมอดีตครูวัย 79 ปี พบเป็นศพภายในบ้าน สภาพศีรษะถูกทุบตีและลำคอถูกปาด ตำรวจยืนยันปมสังหารมาจากความขัดแย้งเรื่องเงิน ไทม์ไลน์เหตุการณ์ 21 มกราคม 2569 ตำรวจ สน.บึงกุ่ม พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้าตรวจสอบเหตุฆาตกรรมที่บ้านหลังหนึ่ง ในซอยนวมินทร์ 70 ถนนคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ที่เกิดเหตุ เป็นบ้านสองชั้น มีรั้วรอบขอบชิด บริเวณชั้นล่างพบศพนางสมสวาท ส่องสัมพันธ์ หรือป้าหมู อดีตข้าราชการครูย่านพระโขนง สภาพใบหน้าผิดรูปจากการถูกทุบตี บริเวณลำคอ ใบหน้า และข้อเท้า มีรอยถูกฟันด้วยของมีคม นอนเสียชีวิตอยู่หน้าประตูห้อง ผู้ต้องสงสัยคือนางบัว ศรีหาวงศ์ หรือจูน อายุ 25 ปี สัญชาติลาว ซึ่งทำงานเป็นแม่บ้านให้ผู้ตายมาประมาณ 1 ปี และได้หายตัวไปหลังเกิดเหตุ หลักฐานในที่เกิดเหตุ การสืบสวนเบื้องต้นพบจุดน่าสงสัย 2 จุด คือประตูข้างบ้าน ซึ่งปกติต้องปลดล็อกได้จากภายนอก แต่เจ้าหน้าที่ต้องงัดประตูเหล็กเข้าไปตรวจสอบ และพบถุงพลาสติกวางอยู่หน้าบ้าน ภายในมีผ้าห่ม เสื้อผ้า และของใช้ส่วนตัว เชื่อว่าเป็นของนางบัวที่เตรียมไว้ ทรัพย์สินของผู้ตาย ได้ตรวจสอบทรัพย์สินภายในบ้าน พบเงินสดกว่า 40,000 บาท ถูกเก็บไว้อย่างเป็นระเบียบในซองจดหมาย 3-4 ซอง พร้อมสมุดบัญชีธนาคาร และไม่มีร่องรอยการงัดแงะบ้าน คำให้การจากพยาน ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางสุมาลี ชัยกอง อายุ 54 ปี เพื่อนบ้านเล่าว่าสนิทกับป้าหมูมาก เพราะผู้ตายมักจะขอความช่วยเหลือและพูดคุยด้วยเป็นประจำ ปกติป้าหมูอาศัยอยู่กับแม่บ้าน โดยจะมีญาติมาเยี่ยมสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ก่อนหน้านี้มีแม่บ้านหลายคน คนสุดท้ายเป็นญาติของนางบัวที่ลาออกไป นางบัวจึงมาทำแทน และทำงานได้ประมาณปีครึ่ง เมื่อวานนี้นางบัวมาบอกเธอว่าทะเลาะกับผู้ตายและถูกไล่ออก สาเหตุเพราะขี้เกียจและตื่นสาย จากนั้นนางบัวก็เดินออกไปปากซอย โดยอ้างว่าจะไปเรียกรถแท็กซี่ เช้านี้นางสุมาลีรู้สึกผิดปกติ เพราะทุกเช้าผู้ตายจะตื่นมาเปิดไฟ แต่โทรไปก็ไม่มีคนรับ จึงไปดูที่หน้าบ้านและมองเข้าไปเห็นผู้ตายนอนแน่นนิ่ง จึงรีบแจ้งกู้ภัยและตำรวจ ยืนยันว่าผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน ความคืบหน้าทางคดี พันตำรวจเอกสัญญา อุบลวิรัตน์ ผอ. สน.บึงกุ่มกล่าวว่า ผู้ต้องสงสัยคือแม่บ้านที่หายตัวไป แรงจูงใจอาจเกิดจากการถูกไล่ออก หรือความขัดแย้งเรื่องการกู้ยืมเงิน ต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียด นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่ามีผู้ชายมารับนางบัวออกจากบ้าน ซึ่งยังไม่ยืนยันว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่ เบื้องต้นได้ประสาน ตม. ตรวจสอบประวัติการเดินทางแล้ว ต่อมาพลตำรวจโทโชคชัย งามวงศ์ หรือพลตำรวจตรีตามยศในขณะนั้น ชื่อในข่าวต้นฉบับคือ โชติวัฒน์ เลิงวิไล ฝ่ายสืบสวนนครบาลเผยว่า บาดแผลฉกรรจ์ที่ทำให้เสียชีวิตคือแผลที่ลำคอจากของมีคม และใบหน้าถูกทุบด้วยของแข็งจนเสียหายหนัก เชื่อว่ามีการต่อสู้กันอย่างรุนแรงก่อนเสียชีวิต มูลเหตุจูงใจ คาดว่าเป็นเรื่องเงิน เนื่องจากนางบัวเคยกู้ยืมเงินผู้ตาย และพยายามจะขอกู้เพิ่มแต่ถูกปฏิเสธ ประกอบกับข้อมูลว่าแม่บ้านรายนี้มีปัญหาทางจิตเภท เส้นทางการหลบหนี ข้อมูลล่าสุดระบุว่า นางบัวออกจากบ้านเรียกแท็กซี่ไปสถานีขนส่งหมอชิต ขึ้นรถทัวร์ไปยังด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี และหลบหนีข้ามไปยังฝั่งลาวผ่านช่องทางธรรมชาติ ตำรวจยืนยันว่ากล้องวงจรปิดไม่พบบุคคลอื่นน่าสงสัยเข้าไปในบ้าน แต่ก็ยังไม่ตัดประเด็นว่าอาจมีผู้ร่วมก่อเหตุมากกว่าหนึ่งคน